เทศบาลเมืองพะเยา โดยท่านสุจวิทย์ ลีลาวนิช นายกเทศมนตรีเมืองพะเยา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองพะเยา ขอเชิญทุกท่านร่วมงาน Smart Culture at กว๊านพะเยา ลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เชื่อมโลกวัฒนธรรมด้วย เอ ไอ วันที่ สี่ และวันที่ ห้า พฤศจิกายนนี้ ชวนทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศความงดงาม ท่ามกลางแสงสีเสียงริมกว๊านพะเยายามค่ำคืน รับชมการประกวดกระทงประดิษฐ์จากใบตองและวัสดุจากธรรมชาติ ณ อุทยานการเรียนรู้พะเยา สนุกสนานกับการแสดงบนเวที เยาวชนคนมีศิลป์ และชมความน่ารักสดใส ร่วมเชียร์และให้กำลังใจน้องๆหนูๆ ในการประกวดหนูน้อยนพมาศกว๊านพะเยา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง พบกับขบวนแห่กระทงสุดวิจิตรการตาจาก สิบห้า ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองพะเยา โดยเคลื่อนขบวนจากลานอเนกประสงค์หลังเทศบาลเมืองพะเยา เคลื่อนผ่านไปตามเส้นทางตลาดพะเยาอาเขต จนถึงลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง พิเศษสุดในปีนี้ ขอเชิญทุกท่านร่วมสัมผัสประสบการณ์ ลอยกระทงดิจิทัลรูปแบบใหม่ ที่ผสมผสานประเพณีวัฒนธรรม เข้ากับเทคโนโลยี เอ ไอ ร่วมสร้างเมืองรักสิ่งแวดล้อมสำหรับประชาชนทุกช่วงวัย ณ ลานพญานาคริมกว๊านพะเยา มาร่วมสร้างความทรงจำแสนพิเศษในงาน Smart Culture at กว๊านพะเยา ลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เชื่อมโลกวัฒนธรรมด้วย เอ ไอ ที่กว๊านพะเยา